สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับแอมของ Laney นะครับ แอมรุ่นเล็ก รุ่น MINI-LION นะครับ แอมสำหรับฝึกซ้อมกีตาร์ในห้องเสียงไม่ดังมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกล่อง มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ข้างในมีใบรับประกันนะครับ ประกัน ห้า ปี ตู้ขนาดเล็กนะครับสำหรับการฝึกซ้อมกีตาร์หรือเบสในห้องนะครับ ข้างบนก็จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชัน Input นะครับแจ็คสัญญาณกีตาร์นะครับ เสียบเข้า Input แล้วก็มีปุ่ม gain นะครับ มี drive นะครับให้เสียงแตกให้ แล้วก็มีปุ่มโทนควบคุมทุ้มแหลม gain อัตราการขยาย โทนควบคุมทุ้มแหลม แล้วก็ volume นะครับ volume ความดังเบา ก็จะมี aux in แล้วก็มีเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ แอล เอ ไอ มีปุ่ม power มีปุ่มหูฟังเสียบหูฟังได้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็น แลนนี่ Laney นะครับ Made in China Power Consumption ห้า วัตต์นะครับ บวกลบนะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้ถ่านได้ด้วยนะครับ นี่คือถ่านด้านในจะเป็นแจ็คนะครับ ถ่าน หก ก้อนนะครับตอนนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปฝึกในห้องเสียงไม่ดังมากนะครับ อยู่ในหอพัก อยู่ในห้องพัก อาจจะลองทดสอบเสียงให้ดูนะครับ แต่ผมจะใช้กีตาร์เบสนะครับ แล้วก็จะเสียบอะแดปเตอร์นะครับในการ ผมมีอะแดปเตอร์หนึ่งตัวนะครับ เสียบอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ เนี่ยจะไว้เปิดสวิตช์มาแล้วนะครับเช็คสัญญาณนะครับ ที่ Input แล้วก็ตั้ง gain ไว้ที่เที่ยง โทนไว้ที่เที่ยงก่อนนะฮะ volume ไว้ที่เที่ยงก่อน ต่อครับ เราจะมาเริ่มทดสอบดูนะครับ เสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียบอะแดปเตอร์ ผมไม่ได้ใช้ฐานนะครับ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ ตั้งไว้ที่กลางเสียงแหลม gain ตั้งไว้ตรงกลางนะครับ ผมใช้เบสในการ test ว่าเสียงจะออกหรือไม่นะครับ อ่า มาแล้ว จะออกยังไงบ้างนะครับ เกณฑ์นะครับ อืม ลองเกณฑ์สูงนะครับ ลองเกณฑ์แล้วเพิ่มเอาได้ลงไป เสียงโอเวอร์ไดนะครับ เพิ่มเกณฑ์สุดแล้วก็ จะค่อนข้างหลวมนะครับ เสียงดีครับสำหรับ ปิดเสียงแตกออกไปนะครับ เสียงโทนธรรมดา คือทดสอบแอม แลนนี่นะครับ น่าจะเป็นค่ายของทางพวก ยามาฮ่า เสียงดีครับสำหรับคนที่จะใช้ ซ้อมดนตรีในห้องเล็กๆนะครับ ไม่รบกวนชาวบ้าน อีกอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถใช้กับ เชื่อมโทรศัพท์เข้าได้นะครับ อาร์คอิน เชื่อมเชื่อมโทรศัพท์เราแบบต่อสายนะครับ แล้วก็มีหูฟัง volume โทน gain gain การขยาย แล้วก็มี drive นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเสียงแตก ในตัวเสียงดีครับ คุ้มค่าราคาแน่นอน รีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันดู ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ รีวิวตู้แอมป์กีตาร์ แอมเล่นเครื่องดนตรีนะครับ ไม่ว่าจะไปใส่อะไรก็ได้นะครับ ใส่กีตาร์ใส่เบสใส่คีย์บอร์ดตู้เล็กๆนะครับ ฟังในห้องสบายๆ เหมาะสำหรับคนที่จะฝึกซ้อมในห้องเบาๆขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมวันนี้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนผมโปรไฟล์อินสตูดิโอ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ